สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการเชื่อ เอ็ก สิ นะครับ รายการที่มีแต่ 1 รถสวย 2 ปีใหม่ 3 ไมล์น้อย
เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ X Home Car เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
ผมว่าวันนี้เป็น วันพิเศษเลยครับ เป็นคลิปที่พิเศษแน่นอนกับเจ้าเบนซ์นะฮะ ต้องบอกว่าเป็น Mercedes-Benz GLC แต่แค่นี้ไม่พอนะฮะ ทุกท่านรู้ไหมฮะว่าเป็น GLC อะไร GLC 43 AMG Complete โอ้โห ผมบอกแล้วฮะ สุดยอดพอไหมฮะกับรายการของเรากับรถแบบนี้ มันเป็นรายการที่ผมบอกอยู่ทุกท่านอยู่แล้วว่าเป็นรายการที่แบบ ผ่าอย่างเดียวนะ วันนี้เรามา ผ่าอย่างเดียว ทุกท่านนะจะได้รู้เลยว่าเฮ้ย GLC 43 เนี่ยรถสวยๆนะฮะดูกันยังไง เพราะว่าไม่ได้หาดูง่ายๆแน่นอนนะครับ กับเจ้า GLC 43 คันนี้ปีนะฮะ 2018 คุณรู้ไหมวิ่งเท่าไหร่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ 20,000 หลักร้อยกิโล โอ้โห ผมเอ่ยแค่นี้เนี่ย เป็นอะไรที่ น่าติดตามสุดๆนะครับ ต้องบอกเลยน่าติดตามสุดๆ แล้วเจ้ารถคันนี้อย่างที่ผมบอกนะเป็นรถที่หายากอยู่แล้ว ไม่มีใครมาผ่าแบบนี้แน่นอนนะฮะ เพราะว่า จะหาเนี่ยป้ายแดงก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะฮะ แล้วพอมาเป็นมือสองเนี่ยผมบอกเลย มีที่นี่ที่เดียวนะในรายการเรานะฮะ รายการ เชื่อ เอ็ก สิ นะครับไปพร้อมยังทีมงานพร้อมนะไปลุยเลยครับไปนั่นหน้านะฮะผมบอกเลยนี่ฮะ เป็นชุดแต่งของเจ้า GLC 43 คันนี้นะฮะเป็น AMG นะต้องบอกว่า AMG Complete ทั้งคันเลยนะครับ กระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะฮะผมบอกโลโก้นะยันหน่อยไหมยัน AMG หน่อยไหมนี่ฮะยันนะฮะ คุณเห็นไหมฮะนี่คือยันเลยนะครับแต่เหนืออื่นใดอย่างที่ผมบอกฮะรายการของเราเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวนะฮะเป็นรายการที่ผ่าอย่างเดียวอ่ะคุณอันดับแรกมาดูก่อนล้อ AMG ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะต้องบอกว่าเขาใช้สเปคยางนะครับ255 40 ขอบ 21 นะครับโอ้โหสุดยอดกันมากๆเลยนะฮะแล้วต้องบอกดูนะฮะจานใหญ่มากๆคลิปเปอร์เบรกนี่ก็เป็นแบบ AMG นะฮะมีโลโก้ AMG อยู่เป็นไงฮะแล้วบอกเลยว่าล้อไม่มีรอยนะฮะโอ้โหต่อมาคือคันนี้เนี่ยผมต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะคันนี้เนี่ยมันเหมือนป้ายแดง เหมือนป้ายแดง ไม่มีรอยใดๆเลยอ่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะ คือไม่มีรอยใดๆเลยมาเป็นแบบนี้อย่างนี้เลยเหมือนป้ายแดงสุดๆวันนี้ทุกท่านโชคดีแล้วนะครับที่ทุกท่านได้ร่วมผ่ากับผมนะฮะผมบอกเลยว่าคือถ้าคุณเข้าใจอะว่ารถสภาพเหมือนป้ายแดงเนี่ย เป็นยังไงคุณดูคันนี้ได้เลยนะครับแล้วดูการผ่าของผมว่าน็อตเป็นยังไงซีลเป็นยังไงจะต้องเป็นแบบนี้นะโอ้โหมาเลยมาก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนเลย อันดับแรกเราต้องเข้าไปผ่ากันที่ภายในเลยนะครับมา ปืดมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดอย่าขยับนะฮะ ก่อนการที่จะเข้าไปถึงข้างในเบาะเบอร์นี่ฮะผมบอกเลยครับคุณดูเลย นี่ฮะ สติกเกอร์ใสยังอยู่นะครับนี่นะฮะ มีโลโก้ AMG ตรงนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกนะฮะทุกครั้งเลยจุดเล็กๆแต่สามารถบ่งบอกเป็นจุดใหญ่ๆได้เลย ถ้าคนไม่รักษา พวกนี้ไปหมดแล้วนะครับ แล้วถ้าคุณแกะสติกเกอร์นี้ออกมา มันคือของใหม่ ดูกันง่ายๆนะครับว่ารถคันนี้รักษามันใหม่พอไหมนะครับมาเรามาดูที่ตัวเบาะกันบ้างนะฮะดูที่ภายในกันบ้างอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้เป็นหนังดำนะฮะเดินด้ายแดงนะครับนี่ฮะ บอกเลยนะฮะว่าสวยงามมากๆเหมือนใหม่เลยนะครับไม่มีรอยยับรอยย่นเลยเพราะรถใหม่จริงๆนะฮะอย่างที่บอกเลยนะครับ แล้วคุณดูนี่ฮะผมเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับคุณมาดูนี่ดูที่คอนโซล ไม่มีรอยใดๆเลย นะครับ เคปล่าไม่มีรอยใดๆเลยนี่ต้องดูนะฮะพวกรายละเอียดพวกนี้ต้องดูเลยนะครับต้องดูรายละเอียดเลยว่ามีรอยใดๆไหมนะฮะแล้วคุณดูนะฮะ นี่ หนังดำเดินด้ายแดงนะครับใหม่กิ๊บกิ๊บนะฮะนี่คุณดูเลยนะฮะแล้วตัดด้วยวัสดุสีเงินทำให้ดูสปอร์ตทีเดียวนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าไม่มีรอยใดๆเลยพวกนี้ในภายในนี่สำคัญนะ ต้องดูนะครับต้องเจาะให้ลึกเลยนะครับมาเราจะเข้าตัวถังกันแล้วนะครับทุกท่านพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วมาเลยนะฮะมาเลยนะครับมาเลยอ่ะคุณดูเลยนะฮะ นี่ฮะต้องบอกก่อนนะครับว่านี่ นะประตูด้านในนะฮะนะจะต้องมีซีลด้วยนะครับเห็นไหมฮะมีซีลลากลงมาเลยนะครับนี่บานพับบานประตูนะฮะที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขการทำสีใดๆเลยคุณดูหัวน็อตนะฮะดูหัวน็อตนะฮะเห็นไหมครับหัวน็อตไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะครับแล้วคุณดูนะฮะซีลนะฮะซีลนะฮะนี่ฮะซีลประตูเนี่ยนะครับจะต้องมีถึงข้างล่างเลยนะฮะจะต้องมีถึงข้างล่างเลยกลับมานิดนึง กลับมาที่บานพับบานประตูนะฮะคุณต้องดูดีๆนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขรอยทำสีใดๆเลยนะครับอ่ะไปเราไปดูที่ชายล่างกันบ้างนะฮะนี่ฮะชายล่างเราจะต้องมีซีลแบบนี้นะฮะ ประตูมีซีลแบบนี้นะครับ ไปเลยนะยาวเลยยาวเลยประตูมีซีลนะครับ คุณดูซีล พอเสร็จแล้วปุ๊บนี่เห็นไหมฮะซีล มีตรงนี้นะฮะแล้วก็คุณดูซีลยันขึ้นไปเลย นี่ฮะซีลยันขึ้นไปเลยนะครับ คุณดูนะฮะเห็นไหมฮะซีลจนถึงนี้เลยนะครับอ่ะผมสรุปนิดนึง ผมต้องบอกงี้นิดนึงนะครับ รถเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยฮะ มีซีลทั้งหมด3ด้านในประตู ฝั่งนู้นก็ต้องมีนะเดี๋ยวคุณไปดูมันต้องมีไม่ใช่ว่าฝั่งหนึ่งมีอีกฝั่งหนึ่งไม่มีแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตนิดนึง ไม่ต้องเยอะนิดนึงนะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ศึกษาเรื่องรอยเม็ดอาร์คที่ว่ารอยเม็ดอาร์คที่ไม่ได้ผ่านการแบบว่า เป็นการทำสีมาจากโรงงานเป็นเม็ดอาร์คของโรงงานนะครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งผมอยากให้ทุกท่านได้เม็ดอาร์คมันจะคมแบบนี้นะฮะ นี่ฮะโอ้โหเนี่ยช้าๆนิดนึงเนี่ยฮะรอยเม็ดอาร์คจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะคุณดูนิดนึงโอเค มา จุดต่อมานะครับมาเรามาเข้าฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับคุณดูบานพับบานประตูตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ที่ไม่ได้ผ่านการแกะการทำสีนะครับใดๆเลยนะฮะคุณดูเลยนะฮะนี่เห็นไหมนี่นะฮะบานพับบานประตูนี่ฮะคุณดู น็อต6แฉกนะครับ นะฮะซากุไร6แฉกไม่เคยได้กินนะฮะตัวบนไม่เคยได้กินตัวล่างก็ไม่เคยได้กินนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ ไม่เคยได้กินเลยนะครับคุณมาดูด้านล่างกันบ้างดูตรงนี้บ้างนะฮะเห็นไหมฮะ บานพับบานประตูด้านหลังไม่เคยได้แกะได้ทำสีใดๆเลยนะฮะน็อต6แฉกนะครับไม่เคยได้กินนะฮะเห็นไหมฮะต้องดูนะฮะ รูน็อตตรงนี้นะครับไม่มีรอยบิ่นรอยใดๆเลยนะครับนี่นะฮะโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับต้องบอกก่อนนะฮะนี่คือเราดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมเปิดมาแล้วผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยรถแบบนี้ไม่ได้หาผ่ากันได้ง่ายๆนะฮะผมบอกแค่นี้เองนะครับ ด้วยตัวรถป้ายแดงก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับด้วยตัวรถป้ายแดงก็ไม่มีอยู่แล้ว มาเลยเอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพิ่งดูมานะฮะเห็นนะฮะประตูนะฮะซีลนะฮะนี่คือซีลประตู นะครับซีลประตูแล้วคุณดูนะฮะน็อตไม่มีผ่านการไขเลยนะครับบานพับบานประตูไม่มีการแกะ การไขใดๆเลยนะการทำสีใหม่ใดๆเลยนะเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีรอย QC สังเกตทุกคนเนี่ยถามว่าเอ้ยไอ้เมจิกสีฟ้าฟ้าสีชมพูนี่คืออะไรนี่ QC จากโรงงานนะครับ แวะนิดนึงได้ไหมแวะกลับไปนิดนึงนี่คุณดูรอยเม็ดอาร์คจะเป็นแบบนี้นะฮะ นะจะคมๆแบบนี้นะครับแล้วซีลจะต้องมีนะฮะคุณเห็นไหมฮะซีลจะต้องมียันถึงข้างล่างเลยนะนี่คือบานพับบานประตูด้านนี้นะไม่มีรอยแกะรอยทำสีใดเลยอ้าวซีลนะฮะ ซีลนี่ฮะมีถึงด้านล่างไปต่อเลยไปต่อยาวๆเลยนะฮะ ซีลมีถึงนี้นะฮะ ไปเลยไปเลยอีกไปอีกนะฮะนี่ฮะซีลขึ้นมานี่เลยนี่ซีลขึ้นมานี่เลยเนี่ยฮะนี่ฮะซีลมาเรื่อยๆซีลจะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่คือซีลเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยคุณดูไว้เลยนะฮะซีลต้องเป็นแบบนี้ นะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเดิมๆนะครับเฉกเช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันมีรอบด้านเลยฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ต้องมี นะฮะต้องมีนะครับเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีนะครับแล้วนิดนึง ที่เราผ่าตัวถังอย่างที่ผมบอกข้อสำคัญเลย ผ่าภายในนิดนึงดูความสวยของรถ 20,000 หลักร้อยกิโลนะฮะจะต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าผมว่าด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่เคยนั่งเลยนะฮะมาดูมา เนี่ย โหเบลแดงสวยมากๆแม่เนี่ยคุณดูหนังเนี่ยเห็นไหมครับโหเหมือนกับไม่ได้ผ่านการนั่งใดๆเลยนะหนังดำเดินด้ายแดงสวยมากๆเนี่ยหนังไม่มีการยับการย่นใดๆเลยนี่คือผมบอกแล้วรถเหมือนป้ายแดงใครอย่างที่ผมบอกถึงฝันนะฮะคุณเก็บคลิปอันนี้ไว้ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับมาดูบ้านท้ายกันบ้างดีกว่ากับ เจ้า GLC43 AMG ปลายท่อออกคู่หล่อๆนะครับ AMG Complete นะฮะอ่ะ เวลาเปิดอย่างนี้นะ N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  นะครับ มาโป้งเอาด้านไหนก่อน ด้านซ้ายเหรอไม่เอาด้านนี้ก่อนนี่ เปิดมาวาร์ปเห็นก่อนเลย เห็นไหมฮะ พลาสติกนะครับอย่างที่ผมบอกพลาสติกยังอยู่เลยจุดเล็กๆแต่สามารถบอกจุดใหญ่ๆได้เลยนะครับมา ไปด้านซ้ายอย่างที่โป้งบอกไปดูหัวน็อตกันเลยครับมาฮะคุณเห็นไหมฮะหัวน็อตนะครับที่ไม่ได้ผ่านการไขนะครับการทำสีใดๆเลยนะฮะคุณดูเลยนะครับ มานี่ คุณดูตรงนี้เริ่มซีลตั้งแต่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ โอเคไหมโป้ง อันเนี้ยจริงๆแล้วด้านในเนี่ยมันมีซีลด้วยนะไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมโอเคเห็นไปนี่ฮะซีลนะฮะเดินมาถึงนี้นะฮะซีลที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนี่ซีลจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นแบบนี้เลยนี่ซีลเดิมๆจากโรงงานเอาแวะนิดนึง ดูรอยเม็ดอาร์คนิดนึงเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะมันจะคมๆหน่อยนะฮะมันจะคมๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมฮะคมๆหน่อยนะฮะเนี่ยฮะมี3 4 5นะครับนี่คุณดูซีลนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานคุณไปกับผมนะฮะซีลแบบนี้นะครับ นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยโอ้โหแม่เจ้านะฮะผมบอกเลยนี่คุณดูหาดูยากนะผมบอกก่อนนะครับนะใครถึงฝันแล้วคุณจำซีลนี้ไว้ได้เลยนะฮะนี่ฮะคุณดูเลยนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับโอ้โห ยันไปถึงล่างเลยเห็นไหม พอมาถึงล่างเสร็จแล้วนะครับซีลตรงนี้ก็มีนะฮะมาแวะดูน็อตหน่อยนะครับน็อตที่ไม่ผ่านการขันใดๆเลยการทำสีใดๆเลยจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ซีลนะไปเรื่อยๆเลยจนยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะฮะคือผมบอกสรุปให้นิดนึง อย่างที่ผมบอกนะครับ ซีลฝาหลังให้ทุกคนจำไว้นะครับจะมีซีลรอบฝา ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่แล้วนะ ต้องบอกแบบนี้นะฮะจะมีซีลรอบฝา แล้วอีกนิดหนึ่ง ผมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า นี่คือหัวน็อตเดิมๆที่ไม่ได้ผ่านการอย่างที่ผมบอกนะฮะ การทำสีบางคนเนี่ยไขมาแล้ว แต่เอาไปทำสีแต่อันนั้นมันต้องใช้ความแบบ คือถ้าเราดูรู้เนี่ยต้องใช้ประสบการณ์ด้วยแต่ผมจะจิ้มให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่คือเดิมจริงๆที่หัวน็อตที่ว่า ไม่ได้ผ่านการแบบไขแล้วไปทำสีอะนะครับเพราะบางคนเอาไปเก็บงานทำสีได้เดี๋ยวผมพาไปดูหัวน็อตตัวนี้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวแวะนิดนึงดูสติกเกอร์ที่จะต้องมีนะครับมาดูอีกรอบหนึ่ง โป้งจิ้มช้าๆเลยนะนี่ดูเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่เลยนะฮะ น็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยจะเป็นแบบนี้นะช้าๆเลยนะฮะนี่เลยนะครับมา นิดนึงแวะนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องมีสติกเกอร์นะครับ นะสติกเกอร์ใสนะฮะ ขวามีซ้ายต้องมีนะครับ นะและซีลตรงนี้นะครับมาไล่ต่อซีลนะฮะซีลตรงนี้นะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานจะต้องมีซีลแบบนี้นะฮะ ลากไปถึงข้างบนเลยนะครับ อ่ะซ้ายมีขวาก็ต้องมีนะครับนี่คือซีลนะฮะ ซีลตรงรางน้ำนี่นะฮะเขาเรียกรางน้ำนะฮะนี่ฮะซีลขึ้นไปเลยนะครับ นี่ฮะซีลขึ้นไปเลย ยาวขึ้นไปเลยนะครับ โอ้โหเป็นไงบ้างครับต้องบอกเลยเดี๋ยวเราจะผ่าประตูหลังด้านขวาทุกท่านจำได้ใช่ไหมครับ ประตูหน้ากับประตูหลัง ฝั่งด้านนู้นฝั่งด้านข้างคนขับมีซีลรอบฝั่งนี้เช่นเดียวกันทั้งสองอันก็ต้องมีซีลรอบเหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องซีลกันก่อนนะครับมาดูเรื่องซีลกันก่อนมาเลยนะครับนี่คุณดูเลยซีลจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับนี่นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะผมบอกแล้วนะฮะ นี่แล้วมาดูนี่ขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่เลยนะฮะนี่ฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการแกะการทำสีใดๆเลยซีลมีรอบเลยนะคุณเห็นไหมฮะขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยซีลมีรอบนะฮะแล้วถ้าคุณดูบานพับบานประตูนะฮะคุณดูหัวน็อตตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยนะหัวน็อตตัวนี้นะครับนี่นะฮะเปิดไฟช่วยเลยนะครับนี่นะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นยังไงเชื่อผมยัง มีรอบเลย มีรอบเลยนะมีรอบเลยอ่ะมาตรงนี้มาดูเบาะภายในกันบ้าง นี่ เบาะภายในกันบ้างนะครับ นี่ฮะนี่คือเบาะที่เหมือนใหม่กิ๊บๆกันอย่างนี้อย่างที่ผมบอกรถคันนี้นะครับ เข้ามาผมยังไม่ทำอะไรเลย ล้างสีนี่ยังไม่ได้ล้างเลยเอาจริงนี่แค่ลงแว็กล้อเอง ต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดปุ๊บเพื่อเป็นการต่อเนื่องเราดูบานพับบานประตูไปแล้วเราต้องมาดูด้านนี้นะฮะด้านนี้ก็ต้องเหมือนด้านนู้นนะครับเวลาดูหัวน็อตมาเลยมาเลยมานี่นี่ดูนี่ฮะ ต้องบอกเลยนะครับหัวน็อตนี่สักกุไรหกแฉกไม่ได้กินมันจริงๆนะไม่ได้แหย่เข้าไปเลยนะคุณดูบานพับบานประตูที่ไม่ได้แกะ การทำสีใดๆเลยนะคุณดูนี่ นี่หัวน็อตหกแฉกนะครับสักกุไรหกแฉกนี่ไม่ได้กินมันเลยทีเดียวนะผมบอกเลยไม่มีรอยบินรอยอะไรเลยไอ้คุณจำได้ไหมกลับก่อนกล้องกลับก่อนนิดนึง นะนี่คือรอย QC ฮะสีฟ้าฟ้าสีชมพูเนี่ยคุณเห็นไหม นี่นะนี่ฮะมาดูบานพับบานประตูกันบ้างนะครับนี่ฮะ สักกุไรหกแฉกไม่ได้กินมาเลยนะฮะบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการทำสีใดๆเลยนะนี่คุณดูเลย สักกุไรหกแฉกไม่ได้กินเห็นไหมครับผมบอกแล้วนะฮะ สุดยอดไหมครับ นี่คือรถที่สุดยอดนะวันหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะใครที่ถึงฝันแล้ว คุณต้องมาดูรายการนี้ถอยก่อนคุณต้องมาดูรายการนี้รายการเชื่อ X4 นะครับรายการที่มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไมล์น้อยมาต่อ นี่ฮะ คุณดูเลยเห็นไหม พลาสติกยังอยู่เลยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ ถ้าคุณลอกมาเป็นของใหม่รถรักษาเท่านั้นถึงจะมีนะคุณลอกมาก็เป็นของใหม่แล้ว เป็นของใหม่แล้วเป็นไง ว้าวไหมว้าวไหมอ่ะ สิ่งที่ผมจะให้คุณดูต่อไป พอเปิดประตูนี้แล้วเนี่ย เอาภายในก่อนดีกว่า เอาภายในก่อนดีกว่านี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะฮะ ของรายการเชื่อ X นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกยังไม่ได้ล้างยังดูดฝุ่นยังไม่ได้ดูดเลย แต่ผมผ่าได้แล้วเพราะรถสวยจัดเหมือนใหม่ป้ายแดงลงแว็กล้ออย่างเดียวอ่ะเรามาดูเบาะตัวที่นั่งได้มากที่สุดหน่อยดีกว่าว่าเบาะ 20,700 กิโลเนี่ยมันเป็นยังไงมา นี่ฮะ คุณดูเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะนี่คือเราต้องดูปีกเบาะนะสำคัญมากๆคือปีกเบาะนะครับนี่ฮะคุณดูเลยนะครับโอ้โหขึ้นไปเลยนะฮะ นี่คือเบาะ 20,000 กิโลคุณดูพวงมาลัยนะฮะ นี่เป็นไงครับไม่มีเงาไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่โอ้โหมือพวงมาลัยแบบ เดิมๆหนังเหมือนใหม่ป้ายแดงจะต้องเป็นแบบนี้นะครับคือถ้ารถวิ่งเยอะๆเนี่ยคุณเนี่ยสังเกตช่องตรงนี้นะ ตรงเนี้ยจะมีรอยถลอกเยอะๆแล้วมาเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง มาดูเลขไมล์กันดีกว่า มาดูเลขไมล์กันดีกว่า อ้าว พร้อมยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วโอ้โหเสียงเครื่องนี่คำรามแบบ คุณเข้าใจไหม เครื่อง V6 3,000 เบนซิน นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดู367 ม้า0ถึง 104.9 วินาทีโอ้แม่เจ้านะครับแม่เจ้ามาดูเลขไมล์ก่อนนะครับ ไปไงฮะ 20,729 กิโลแม่เจ้า แม่คุณขนุนหนังแม่ขมองอิ่มของนม อะไรจะน้อยปานชนี้นะครับโอ้โห เอาจริงเอาตรงๆเลยผมภูมิใจมากๆที่ผมได้ผ่าคันนี้แล้วผมว่าโอกาสน้อยแล้วที่จะได้ผ่าเพราะ ปีหนึ่งจะซื้อได้คันหนึ่งหรือเปล่า ว่ากันเป็นปีนะฮะว่ากันเป็นปี มาเดี๋ยวเรามาเปิด สลุปกันหน่อยนะครับ นี่ปั๊บ เป็นไงฮะ โอ้โห หล่อๆกันไปเลยนะฮะนี่บอกออปชั่นนิดหน่อยไม่ได้เกี่ยวกับการผ่าอะไร แต่อย่างที่บอกฮะรายการเรา เป็นรายการที่ ผ่าอย่างเดียวนะมาคุณจำได้ไหมที่ผมบอกแล้วฝั่งนู้นนะครับ รอบด้านมีซีลฝั่งนี้รอบด้านก็ต้องมีซีลต้องเหมือนกันมาคุณดูเลย นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การนำสีใดๆจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะคุณจำซีลไว้เลยนะฮะช้าเลยโป้ง ช้าเลยครับนี่ฮะคุณดูกันเย็นๆนะฮะนี่ฮะ นี่นะคุณมาเลยนะฮะคุณดูเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โหนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับมาซีลจะต้องมีรอบคุณเห็นไหมจะต้องมีรอบเห็นไหมซีลเนี้ยตั้งมาแล้วนะฮะนี่คือบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการ ทำสีใดๆการแกะการทำสีใดๆเลยนะมาเลยนะฮะคุณเห็นซีลไหม ซีลลากขึ้นมาแล้วเห็นไหมซีลลากขึ้นมาบานพับบานประตูที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีการแกะการอะไรโอ้โหนี่คุณดูหัวน็อต ดูหัวน็อตตัวนี้นะไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยคุณเอาไปดูได้นะครับนะฮะเวลาคุณดูคุณต้องดูตัวนี้นะฮะนี่ฮะซีลเดิมๆขึ้นไปเลยโอ้โห เห็นไหมครับ อย่างที่ผมว่าไหม อย่างที่ผมว่าไหมครับ จะต้องมีซีลรอบฝั่งนู้นมีซีลรอบฝั่งนี้ต้องมีรอบคุณจำไว้นะรุ่นนี้มีซีลทั้งหมดนะครับเอามา เดี๋ยวผมจะพาคุณไป โอ้โหอาหาว้าวอย่างนี้เลยผมบอกทุกท่านแบบนี้นะฮะเพราะว่าคุณจะพบกับเจ้าห้องเครื่อง ซึ่งม้าเนี่ย เป็น พละกำลังมหาศาลแล้วก็เป็นการวางเครื่องของ MG ที่สวยงามจริงๆนะครับมาโอ้โห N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  โอ้โหเป็นไงฮะ ฝาแดงแดงโลโก้ AMG เป็นยังไง สวยงามไหมครับสวยงามไหมฮะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆอย่างที่ผมบอกเนี่ย รถเนี่ยสภาพที่คุณเห็นห้องเครื่องแบบนี้นี่คือรถเพิ่งเข้ามา เจ้าของเก่ารักษามากนะฮะคุณดูแค่นี้บางครั้งก็รู้แล้ว นะครับแต่เหนืออื่นใดรายการเราอย่างที่บอกต้องผ่าอย่างเดียวโป้งนะฮะทีมงานครับไปทางไหนครับ ขวาไปขวาไปมาฮะคุณดูน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงที่ไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยนะคุณดูทุกตัวเลยนะเห็นไหมฮะผมพยายามสอดมือให้คุณเห็นชัดๆนะเห็นไหมฮะนะฮะระบบกลไกทั้งหมดนะครับ นะฮะระบบกลไกทั้งหมดไม่ได้ผ่านการแกะการทำสีใดๆเลยนะคุณดูนี่ฮะ โหผมจิ้มเข้าไปน็อตตัวลึกๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม น็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะฮะอ่ะฮะคุณดูน็อตตัวนี้นะฮะ นี่ไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยมีรอย QC อยู่ด้วยนะสีฟ้าและสีชมพูคุณดูน็อตแก้มนะครับ นี่คือน็อตเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยนะฮะนี่ฮะ น็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับโอ้โหนี่ฮะน็อตเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยนี่ฮะคุณดูไม่มีรอยขันใดๆเลยนะฮะดูเลยฮะหัวน็อตโอ้โหเนี่ย โอ้ยคุณดูนะฮะนี่ฮะ มีรอย QC อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคุณดูเลยนะครับนี่ฮะสีฟ้านี่คือ QC จากโรงงานนะครับมา ฝั่งนู้นมีเห็นไหมฮะ คือถ้าฝั่งไหนมีอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีเห็นไหมฮะคุณดูเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะคุณดูนะฮะเนี่ยไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยน็อตคานนะฮะ นี่คุณดูนะครับโอ้โห นี่ดูน็อตแก้มน็อตแก้มเห็นไหมฮะน็อตแก้มเป็นไง นี่ฮะ นี่คือรถเพิ่งเข้ามาของรายการเราเลยเรากล้าผ่ากันเลยนะครับนี่คือหัวน็อตเดิมๆที่ไม่ผ่านการขันอะไรนะน็อตแก้มนะฮะคุณดูนะฮะ นี่หัวน็อตตัวนี้นะครับนะฮะไม่ได้ผ่านการขันเลย ยัดเข้าไปน็อตตัวนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะฝั่งนู้นมีรอย QC ฝั่งนี้ก็มีนะฮะไม่ได้ผ่านการขันไปที่น็อตตัวลึกที่สุดเลยคุณเห็นไหมฮะนู่นเลยฮะผมเห็นชี้เนี่ยฮะกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้คุณก็เพียงพอแล้วนะครับมาน็อตตัวนี้ต่อเลย น็อตฝากระโปรงนะครับนี่ฮะไม่มีรอยขันใดๆเลยนะฮะคุณดูเลยนะครับนี่เห็นไหม ไม่มีรอยขันใดๆเลยสองฝั่งต้องเหมือนกันนะครับนะฮะบานพับนะฮะระบบกลไกบานพับฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยแกะนะครับรอยทำสีใดๆเลยคุณมาดูกันบ้างนะฮะเราไล่ซีลกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะมีซีลหมดเลยนะครับมีซีลตั้งแต่ตรงนี้คุณดูซีลนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆเลยนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่เลยนะครับมีรอบเลยช้านิดนึงได้ไหม อ่ะให้เขาดูลักษณะซีลหน่อย นะมองชัดๆอ่ะฮะ ไปต่อไปต่อนี่ฮะ นี่ดูรอย QC น็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยคุณเห็นไหมนี่ตรงนี้ก็มีรอยนะนี่ทีมงานนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะมีรอย QC นะครับบางที่ก็มีสีฟ้าอย่างเดียวบางที่ก็มีสีฟ้าและสีชมพูนะครับมาซีลนะฮะมีรอบเลยนะคุณดูเลยนะครับ แวะนิดนึงได้ไหมมีสติ๊กเกอร์อยู่2จุดนะครับมา นี่ฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะครับนะฝั่งนู้นมีสีฟ้าอย่างเดียวฝั่งนี้ก็มีสีฟ้าอย่างเดียวนะคุณดูเลยนะครับนี่ฮะน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขใดๆเลยนะซีลอะดูนะครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีเลยไปเลยโป้งไปเลยไปเลยครับทีมงานไปเลยนะฮะมาด้านใต้ด้านใต้มองเห็นไหมด้านใต้นะมีซีลลากไปเลยลากไปเลยลากกล้องไปเลย ลากกล้องไปเลยนะฮะ นี่ฮะคุณดูเลยนี่เห็นไหม นี่ฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับมีรอบกันเลยนะฮะโอ้โห อ่ะ ผมสรุปให้คุณนิดนึง รถคันนี้ ฝากระโปรงก็มีซีลรอบ ประตูซ้ายประตูขวาก็มีรอบ3ด้าน ประตูหลังก็มีรอบ ฝาหลังก็มีรอบ คือคุณดูซีลไว้นะฮะนี่ซีลเดิมๆจากโรงงานถ้าคุณไปเจอประตูฝั่งไหนไม่มีซีลไปเจอรถรุ่นนี้ฝั่งไหนประตูไม่มีซีลไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ ผมย้ำอีกครั้งนึงนะเพราะว่าผมผ่าให้ทุกท่านดูอย่างละเอียดแล้วตั้งใจจริงๆนะครับเป็นคลิปที่ผมบอกเลยว่าผมแนะนำจริงๆแล้วตั้งใจทำให้สวยให้คือให้เอาเป็นว่าให้ชัดเจนจริงๆเลยดีกว่าว่ากันแบบนี้ดีกว่านะฮะ เอาเป็นว่านะครับคันนี้นะฮะผมพาทุกท่านได้ดูหมดแล้วนะครับ กับเจ้า GLC 43 ปี 2018 นะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่า เป็นสุดยอดของนวัตกรรมของรถเบนซ์เลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกรายการเรานะครับรายการเชื่อ X4 เนี่ยครับรายการที่มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไมล์น้อย คันนี้นี่ เป็นอะไรที่บอกเลยว่าภูมิใจในรายการนี้มากนะครับบอกเลยว่าวันหนึ่งใครถึงฝันอยากได้ตัวนี้นะฮะคุณหยิบคลิปอันนี้ขึ้นมาดูได้เลยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะผมหยิบขึ้นมา ถ่ายไว้ เฉยๆ ให้ทุกท่านเป็นข้อมูลที่ดีแต่รถคันนี้ได้ขายแล้วครับพอดีผมซื้อมานะครับเมื่อวานนี้นะครับช่วงประมาณ บ่ายๆนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนมีพี่ นะครับจากจังหวัดตรัง นะครับได้โทรโอนจองเงินมาโดยที่ไม่ต้องดูรถก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณพี่วุฒินะฮะจากจังหวัดตรังมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ผมขออนุญาตนะครับให้ทุกท่านได้ดูไว้เป็นตัวอย่างว่านี่คือเจ้า GLC 43 ไมล์ 20,700 กิโลสภาพจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการเรานะครับรายการเชื่อ X4 นะครับรายการที่มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไมล์น้อยขอบคุณครับ